ค่ะไม่กัด งามค่ะ
ยังมันต้องใช้ใบเสร็จ
หาผู้นี้
นาริตาโชว์พ่อก่อนหนูหน่วยในในผมสีอะไรนะป๊าด
ไม่เสร็จหรอ
ลูกไข่ผมสีแดงบ่เนี่ยมันฝรั่งบ่เนี่ย ไหนขอดูผมแดงหน่อยเร็ว
พ่อดูสิอ่ะหมุนหมุนหมุนให้พ่อดู
โทรมาอ่างผมแดงพอโอ้ยบุดา ชุดกระแดงผมกระแดงจิลูก หนูอยากให้พ่อทำผมสีอะไรคะ
สีม่วง
<laughs> สีม่วงเหรอ พ่อทำสีเหลืองได้ไหมล่ะหัวพ่อนะ
จ้า
เสื้ออย่ากัดเสื้อไม่เอา
พ่อพ่อทำสีพ่อทำผมสีชมพูได้ไหม
ของกินของกิน
สวัสดีครับ พ่อทำผมสีชมพูได้ไหม
ของเบ
ให้ตาดูผมพ่อสิ สีอะไรนี่
สีดำ
สีดำเหรอ
พี่โตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงคืออะไร สีแดง
อ๋อหนูไปซื้อเสื้อผ้าเหรอวันนี้น่ะ
ซื้อชื่อของกินตัวของเพล
โอ้ยของแท้
เห็นหน้าไหมปะเห็นหน้าไม่หน่อยเห็นดำๆน่ะ
อะ เห็นอยู่ แล้วหนูจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านกลับบ้าน
หนูนี่หนูกินข้าวหรือยังคะ
กลับ หมูปิ้งค่ะหมูปิ้งหมูปิ้งไม่เป็นไรค่ะ
เอาโทรมาอวดผมพอคือใบคือใบเบื้องหน้าคือเบื้องแต่ผมมาเนี่ย
ไปไป ใช่ว่าดู ให้พ่อดูหน้าหน่อย
เห็นตาข้างนะอ้วนๆนะ หนูขึ้นหมอลำวันนั้นน่ะหนูได้เงินเยอะไหมหมอลำนะ
เมื่อกี้หนูใส่ไม้นะเมื่อกี้หนูใส่ไม้
ได้ทิป เอ้าพ่อเห็นหนูใส่ไมค์ขึ้นเวทีเหรอ
โอ้โห
หนูร้องเพลงได้ได้เหรอ หนูร้องเพลงตัวแฟนมาจากไหนเหรอ ทำไมหนูร้องเป็นอ่ะตัวแฟนมาจากไหนนะ
เดี๋ยวพี่งานบอกพี่งานงานบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเขาก็ได้ให้ร้องให้ร้อง
เอาร้องบอก ไม่หนู พ่อเห็นหนูน่ะร้องเพลงอยู่ในบ้านกับยายเอลน่ะร้องเพลงอะไรยืนร้องกับโตเกียวน่ะ
เอา
ใครสอนหนูร้องน่ะเพลงนี้น่ะ
แล้วแม่ร้องตรงไหนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะจะร้องเสียง แล้วตอนนี้เล่นเลยเหรอ
อะไรนะ
ร้องเลยเหรอ
ร้องเลย
ไม่เปิดกระปิดปิดก่อน จะมาแล้วนะ
เอา สิไปร้องเพลงแล้วพี่น้องลูกใคร ไปร้านแล้ว โทรมาอ่างกัน โทรมาอ่างพ่อบ้านเฮ็ดผมสีแดง ไปต่อผม เกิดเมื่อวานนี่ก็ต่อผมเปลี่ยนโอ้ยวันนี้ชุดสภาเบิร์ดพี่น้องแล้วจะไปซื้อสภาไหมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มาทำงานนะครับเมื่อวานนี้สองคิวที่กรุงเทพนะครับต้องขอบคุณ ทุกการต้อนรับขับสู่นะฮะ อันนี้เราเช็คเอาท์หรอ เดี๋ยวเราเจอกันกับโปรเจกต์ใบนี้นะฮะ อันนี้แม่แซมช่างแต่งหน้าประจำพี่ร้านฟินแลนด์ฝากแม่แซมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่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 ได้มีตำแหน่งเดียวไม่มีตำแหน่งอื่นอีกด้วย
อ๋อตำแหน่งอื่นอย่าเพิ่งพูดแล้วกันเนาะ <laughs> อันนั้นพี่เดียวนะครับ ช่างทำผมผู้ยันฟินแลนด์เบื้องหลังความหล่อ ทุกอณูขุมขน ดูจากผมช่างสิวันนี้
เปมาก
ขนาดแบบขนาดแบบตื่นตั้งแต่ตีห้านะช่างนะ
ตื่นก่อนหมู่เลยครับ
ใช่ตื่นมารอบอสไง เพราะว่ากลัวบอสแบบไม่ทันงาน เมื่อคืนก็นอนรอบอสแบบอยู่ห้องอย่างดีเลย โอเคนะครับทุกคน
แล้วคุณจะไหน
<laughs>